ハッシュタグ好きなんだพิมพ์ข้อความส่งเธอวิไป ความรู้สึกรุ่มร้อนในอกที่ตัวฉันมีแอบชอบเธออยู่นะแต่เธอไม่รู้เลย
Hello พี่ข้าวฟ่างสวัสดีค่ะ
เฮ้ยตั้งใจทำการบ้านมาก
ไลฟ์อยู่นะคะ ใช่ทำการบ้าน
เห็นอยู่ตรงนี้ตั้งแต่
4 โมง
จริง
พี่ฟ้าง หนูนะ
midterm เหรอ
อะไรนะคะ
ใช่ midterm บ้างหรือว่าอะไร
กับปลายภาคแล้วอ่ะ
อ๋อ
ใช่ไหมทุกคนพี่ฟางเห็นถึงความขยันของหนู และเจลลี่ นี่แหละความสู้
ของไอดอล
ไม่อยากจะเชื่อว่าหนูม.5 แล้วอ่ะ ไลฟ์อยู่นะ
มาได้เลย
โมเน่
มา
หมูเด้ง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 แพนเค้ก
หมุน What's up
ไลฟ์อยู่ นะ
What's up Nothing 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 nothing
ยิ้มอะไรวะ
เอา
เอ้า
ยิ้มเลยฮะ
ยิ้มไม่ได้เลย
วันนี้กลับไง
แม่อะไรเดินกลับค่ะ
ปึ้ง
เดิน
นะ
เดินเลยเหรอพี่
เดินกลับค่ะ มีเครื่องบินมารับ
อุ้ยมีปีกด้วยอะ
ตอนนี้มีโมเน่แพนเค้กเจลลี่เอมมี่
อีกนานปะ Girls in the City นี่
เฮ้ยสามเออ
หาเรื่องปะ
ไม่ถึงว่ารอแม่อีกนานไหม
เนี่ยก็นานอยู่แล้วเพิ่งบอกแม่ตะกี้ให้มา
อ๋อเหรอ แหม
โมเน่เซ็น iPad ให้หน่อย
Factory of Hill ฮะ
เอิม
ค่ะเซ็น iPad
โมเน่เซ็นให้หน่อย โมเน่เซ็นลิปให้หน่อยจะเอาไปขายโมเน่เซ็นมอนชีชีให้หน่อยแพนเค้กด้วย
โมนี่เซ็น
เอาปะจริงปะ
จริง
ขายใคร
โมเน่เซ็น power bank ให้หน่อย
ขายใครเซ็นโดนัทเอาปะเซ็นกล่องโดนัทให้เอาปะ
เฮ้ย
กินไม่ได้ดิ เฮ้ย เอาดิ
กลับมาถ่ายคลิปเลยตกใจหมดเลย
คลิปอะไรเอออุ้ยเออไปถ่ายคลิปก่อนนะ
โอเค โอเค ไปอะไรรถโชว์เหรอ
ใช่
อืม
ไอพี่เซ็นนี่ให้หน่อยดิไอเนี่ยใบออริสเตทอะ
แย่มากโมเน่
คนไม่ครบหรอก
โอเค
ที่หัวเจ๋ง
เซ็นให้หน่อย เซ็นหวีให้หน่อย
เซ็นอะไรแต่เนี่ย
เซ็นหวีให้หน่อย ใช้ทุกวัน
จริงปะ
หวีแล้ว
ทันเซ็นจริงนะ
หลุดเลยเนี่ย เออ ไม่เป็นไรเซ็นไป
ทันเซ็นจริงนะ
ชื่อ เออ เอาเลย ก็เซ็นจะได้
เอาไปได้ไปอวดเพื่อนได้
เพิ่มราคาหวี จากราคา40 บาท
แสดงความเป็นเจ้าของ
เอิ่ม
เอ้ย อะไรอ่ะ พูดจาอันนี้โมเน่ อันนี้ปะ ฮะ
ทุกคนดูเห็น
เซ็นอะไรอีกดีไหนดูดิ
ว่างเหรอคะ
แพนเค้กเซ็นให้หน่อย นี่มีหวีสองอันเหมือนกันเลย นี่ไงเหมือนโมเน่
โห นี่เอาไปใช้จริงปะ
ใช้จริง เอาไปใช้โรงเรียนทุกวัน
อันนี้คือให้เขียนแบบปัจฉิมปะแบบม.6 เซ็นจริงๆเหรอลายเซ็นจริง
เซ็นไปเลยนี่
แกเอมมี่
ขอข้อความด้วย
เราเอาไปขายต่อปะเนี่ย
ข้อความ ตลกแพนเค้กว่ารูปแพนเค้กอะ
ใคร เอา
ปาร์ตี้ BNK
ปาร์ตี้
อ่านว่าอะไรอะแพนเค้
ดีดบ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 ปาร์ตี้
ก อ่านไม่ออกอะแล้วทำไมหวีไม่สมประกอบเลยสักอัน
เดี๋ยวเอาไปทำของปะเนี่ย
พนอ
เออ
ไม่ได้ไปใส่ชุดแบบกี่เพ้าถ่ายรูปเลยอะเพราะว่าจะรีบทิ้ง
เอ้ย มาเดี๋ยวถ่ายให้เลยเปลี่ยนสีแดงเลยน่าเชื่อน่าเชื่อ
ทุกคน มันเกินวันตรุษจีนเลย
วันนี้ก็วันตรุษจีนเพิ่งวันที่จีนวันที่2เอง
จริงเหรอเอ้ยแต่เราปีชงอ๋อฉันปีชงคนเดียว
ใช่แกปีหมู
เขาบอกว่ากุลชง 100% ไม่รู้เพื่อนบอกแต่ว่าเพื่อนลาเรียนไป
ทำไมคนรอบข้างฉันมีแต่คนกุลอ่ะแกเป็นหมูเหรอ
แก้ชง เพราะว่าเธออยู่ม.5 ไงล่ะ
อ๋อ 07
อ๋อเออว่ะจริงด้วย
ใช่แล้วเพื่อน ทุกคนหนูต้องไปแก้ชงอ่ะ
แก้ชงแก้ไง
ก็แบบตอนแรก หมุนทวนเข็มใช่ป่ะอันที่สองหมุน <laughs> หมุน
โอเคดีเลยเยี่ยม
ก็แบบว่าถือว่าเป็นการแก้ชงช่วยกัน
แล้วก็ทำให้ฉัน
ถือว่าเป็นเหตุผลที่ดี
คือมันเปลี่ยนชื่อ TikTok ได้ครั้งเดียวอะเปลี่ยนได้อีกทีวันที่5 กุมภาพันธ์
ฉันไม่เคยเปลี่ยนชื่อ TikTok เลยเพราะฉันคิดแล้วไม่ออกฉันเขียนว่าเอมี่ <laughs> แต่ว่าคลิปอะไรนะชาบูแมสนะคลิปกินชาบูอะงงมาก
จริงเหรอ มันก็ดูน่าแมดีแหละ
Skibidi โดบโดบโดบ
โอ้ ทำลายสถิติทุกคลิปเลยอะ
ไหนอะเท่าไหร่
มัน300,000แล้วอะ จากทุกคลิปอะ
300,000เหรอ
เออ
350,000
เลยสามารถมันยังไปได้อีกอันนี้มันยังไปได้อีก
งงเลยทุกคนคือเรื่องมันมีอยู่ว่าหนูไปกินหลังจบ Original Stage ใช่ไหมแล้วมันมีอยู่ตัวหนึ่ง
What?
อ้า
Hello everyone.
ยังอีก
ยังไม่จบอีกไหนดูสิ
แป๊บ คือตอนนั้นไปกินชาบูมา
ใคร
โมเน่
แล้วไงต่อแล้วไงต่อ
โมเน่ไงโมเน่
แล้วไงต่อแล้วไงต่อแล้ว
แล้วไงต่อ
ไง
ไงต่อ
แล้วไงต่อแล้วไงต่อเอาเร็วสิเร็วสิเล่าเล่าเล่า
ไม่เล่าเร็ว
พูดออกมา เล่ามันออกมา บีบคอ
เสียใจ
ใคร
คน อะไรอะโดนลุมเหรอ
จะรีบมานี่เร็ว
ใคร
ฮะ มอมมากอ่ะ
ใคร
มีเธออยู่ในหัวใจ มีเธอคนเดียวอยู่ใน
Sigma Sigma boy Sigma boy
Sigma boy
Girls in the City สมาธิสั้นทุกคน
Not all ด้วยค่ะ
อย่าเหมารวมได้เปล่า
ปวดหัว
มองเห็นไหม
เห็น เห็น
อุ้ยอุ้ยดูดิ อุ้ยเดทถือเดสกา เดี๋ยวถือมาพี่ป๊อปกับพี่เชิญ
ไหนขอดูหน่อย
ดู story พี่ป๊อปเลยเนี่ย21
ดูด้วย
นาทีไปทำอะไรกันนะ รู้สึกว่าเมื่อกี้เพิ่งเห็นพี่ป๊อปอยู่เลย
เฮ้ยเดทมาก
เขาลงนี่บอกย้อน
คือหนูบอกเลยนะว่าในเนี้ยหนูดูโตที่สุด
กี่โมง
ใช่ไหม
หู
ใครจะถาม
ฮู
จะตลกมากถ้าพูดพร้อมกันอะ
เอมมี่
โอเค
โอ้ย โอ้ย
เอ้ยเฮ้ยเฮ้ยจะวันเกิดแล้วนะ
หู
วันที่
หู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 
วันที่
แพนเค้ก
six วันที่6
อุ้ย
วันเกิดปีนี้ก็ไม่อยากได้อะไรหรอกแต่ว่าแบบ แบบจะมีใครซื้ออะไรให้ไหมนะ
เออ อยากได้อะไรล่ะ เดี๋ยวเราผูกโบ
ทุกคนรู้ป่าวว่าวันเกิดปีที่แล้วหนูซื้ออะไรแพนเค้ก
Birthday ปีนี้จะแกะของ
ซื้ออะไรให้อ่ะเอ้ยเดี๋ยว
จำไม่เคยได้มันถามตลอดเลยปีหนึ่งถามมัน5 รอบว่าวันเกิดซื้ออะไรให้
ซื้อนี่ไงดอกไม้
กับอะไร
กับเค้ก
อืม
เหมือนแฟนกันเลยอ่ะ
ใช่ปะ
เออ
ไม่มันหารสามไม่ใช่หรอ
ใช่แต่ข้าเป็นคนกดสั่ง
ว้าวเก่ง
เพราะว่าข้า
อ๋อตอน
จัง
รู้ใจเองที่สุด
ที่แกไปกับพี่ครูพี่เป็ดอะ
อย่า
ฟินอะคือแบบลูกคุณมาก
ปีนี้ อย่าลืมนะ
คุณไหน
ปีนี้อย่าลืมนะ
คุณนะนี่ไงมังกร
คุณนะ
ปีนี้เฮ้ย
หงส์
อุ้ย
สีดำนะ
ติดแกลม
โหวันเกิดฉันไม่เคยมีใครมา
เอาตัดพอไป
ชวน
ตัดพอ
แนวตัดชวนสิเคยชวนกันบ้างหรือ
ชวนสิ
เออเคยชวน
เปล่าล่ะ
มันเป็นวันปีใหม่ไง
กัน
อ๋อ
เอากับวันที่หนึ่งเหรอ
มันเป็นช่วงปี
ไม่ใช
ไม่ใช่กับวันที่สาม
่
จริงเหรอ
เออ
Happy New Year
ก็ได้ อยู่
Happy Birthday Happy Birthday
มันแบบไม่เคยได้เค้กแบบกับ
อุ้ยเอา
เฮ้ยเดี๋ยวอันนี้ร้อง
คนเยอะๆนะ
มาส่งสารส่งสาร
ร้องไห้ยัง
ร้องไห้แล้ว
บ๊ายบาย
ทุกคน เอาพวกเนี้ยไปเก็บได้ไหมคือ
โหเดี๋ยวเอาพวกเราเดี๋ยวโหเดี๋ยวจะเหงา
แหม ที่หลังไม่ต้องเรียกมันแล้ว
ไปเก็บไปอยู่ที่ห้องเราไงไปเล่นทูกันทั้งวันเลย
อ๋อ
ไม่เอา
หัว เราเล่น
ไม่อยากไลฟ์แล้วไม่อยาก
โอ้ อยากเล่นอยากเล่น
เอมมี่อยู่มอะไรนะ
มหนึ่ง
พี่เอมมี่อยู่มอะไรพี่เอมมี่
ได้ยินปะ
คนในไลฟ์แบบได้ยินไหม
ไม่ได้ยินหรอก
ได้ยิน
รู้แล้ว ได้ยินเหรอ
ได้ยินเหรอ
อย่าได้ยินหน่อย
ไม่ได้ยินหรอก
ไม่ได้ยินเธอ
ฉันยังไม่ได้ยินเลย
เดี๋ยวเขาจะไปดูไลฟ์ยอแล้วไปดูปากเธอ
ไม่ฉันจะอย่างนี้ จะได้ยินได้ไง
ขนลุกอ่ะขนลุกอ่ะรุ่นสามจากแอมนาใช่โตตัสโจตุ๊ด
โซตด
โจตุ๊ด
โซตดแตก
โจตุ๊ดมากโจตัสมาก
What?
ไปแล้ว บ๊ายบาย
ติดตามดูไลฟ์ของพวกเรา
รวมถึง Exclusive Content กับ VR
และยังมี theater ด้วยนะคะ โหลดเลย I am 48 Application.